สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองครับ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองหนูจะ
วันนี้พาไปกินของอร่อย โกเบ เนื้อโกเบครับ อันนี้ชื่อว่าร้าน Kobe Steak House ของคุณบอยปกรณ์ครับ
อ๋อบอยปกรณ์ลำนี่นะ
บ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะฉัตร
าไม่ใช่คุณบอยปกรณ์
บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์คือหนูจะพาไปให้อาเห็นว่าคนอ่างทองเนี่ยหน้าตาดีแค่ไหน
บริรักษ์ โอ้โหเกี่ยวอะไรกันฮะ
ยังไงอะ
บอยเขาคนแปดแก้วคนอ่างทองคนบ้านเดียวกับหนู
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ก็หน้าตาคล้ายๆกันมาไม่เห็นเหรอ
เอาตกลงนี้ไม่ได้ไปกินโกเบสเต็กเขานะฮะ
ไป
ว่ากินด้วยไหม
แต่ว่าอยากให้อารู้ว่าคนอ่างทองหน้าตาดี
<laughs>
โอ้โห
โหอร่อย
แต่เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของเนื้อโกเบที่มีคุณภาพแบบพรีเมียมเลย
สุด
ใช่ครับ
จริงๆนะมันจะขนาดไหนยังไงท่านอย่าพลาดท่านดูนะบอยเขาตั้งใจทำจริงๆ
ติ่ง
ครับ
นะอย่าพลาดเด็ดขาดครับถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
รู้
เรื่อง
เอาวันนี้แขกรับเชิญแล้วครับคุณบอยปกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ รายการสี่ฮะ
ยังไม่ได้ถามเลยเขาจะกอดเขาจะกอดเขาจะกอดเขาจะโอเค
อ๋อ ก่อนถ่ายรายการต้องนานไม่ก่อนนะ
ต้องรักสร้างภาพ
ความจริงต้องขอบคุณเพราะว่าร้านอาหารผมเคยไปออกแล้วตอนนั้นตั้งแต่ที่เป็นทไวไลท์ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณครับ ใช่อะไรจะอะไรอีกพี่
ครับผม คุณโก้กับคุณอ๊อมาเนี่ยผมก็ต้องเสิร์ฟเต็มจัดเต็มเลยครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยเจนนี่
คือความจริงอยากจะบอกว่าร้าน Kobe Steak House ผมเคยไปออกรายการที่ Today Show มาแล้วนะรอบหนึ่งตอนนั้น
กี่ปีแล้วนะ
โอ้โห
ไม่ของคุณออกครัวคุณต๋อย
อ๋อของคุณต๋อย
ตอนนี้บอยปกรณ์ทำธุรกิจอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ทำหลายอย่างเลยก็คือมีร้านนี้ Kobe Steak House
อันนี้กี่ปีละ
ประมาณ10 ปี
10 ปีคือเรามาถ่ายตั้งแต่แรกๆเลยคุณผู้ชม
ครับแล้วก็มีตอนนี้ทำเจ๊แดงสามย่านใช่ไหมที่วันนั้นไป
ใช่เจ๊แดงเราก็ไปถ่ายแล้วซูชิชินอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้มีอยู่ที่อินเด็กซ์พระราม2แล้วก็อินเด็กซ์ราชพฤกษ์
อร่อยมาก
ชื่อเมนูโกเบวากิวครับ
อันนี้อร่อยมากนะใครมาคือเป็นสายเนื้อต้องสั่งเลยเพราะว่าเวลาเขาใช้เนื้อมันจะมีขอบเป็นตัวมันเนื้ออย่างเงี้ยครับแล้วเวลาเขาเซียเนื้อหรือเวลาเขาย่างเนี่ยมันจะมีความฉ่ำอยู่ตรงกลางทันทีเลยแล้วข้างนอกเนี่ยไม่ได้กรอบเกรียมแบบ แข็งๆนะเพราะฉะนั้นมันนุ่มทั้งตัวแล้วมันหอมมาก
แล้วก็มีร้านชื่อลงสีสตูดิโออยู่บนเกาะเกร็ดก็ทั้งหมด4ร้านแล้วก็แต่ล่าสุดตอนนี้ผมก็เปิดอีกร้านหนึ่งเป็นบาร์อยู่ที่เอ็มสเฟียร์ชื่อ
ชื่ออะไร
What Happened
พี่บอยแล้วตอนนี้พี่บอยทำอะไรอีกบ้างนอกจากทำธุรกิจพวกเนี้ย
หลักๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมผมก็ยังถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังเหมือนเดิมละครอะไรก็เหมือนเดิมอันนี้หลักๆเหมือนเดิมรับอีเวนต์ถ่ายโฆษณาเหมือนเดิมมีทำสตูดิโอ
ละคร
สตูดิโอ
ชื่อสตูดิโอคุณแม่
ลาดพร้าว 15
สตูดิโอคุณแม่
อันนั้นก็ยังทำอยู่
เหมือนเดิมครับก็ให้คนเข้ามา
ถ่ายรูป
เช่าถ่ายโฆษณาถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรเป็นบ้านเป็นหลัง
ผมเห็นคุณทำแฟนมีตอะไรด้วยขึ้นมาอันหนึ่งไม่ใช่เหรออันนั้น
อ๋ออันนี้ก็คือไปเป็นผู้จัด
เฮ้ย
มันหยุดไม่ได้เหรอครับ
เขาขโมยเนื้อผมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือโกเบวากิวซึ่งถือว่าเป็นเมนูพรีเมียมของที่ร้านแต่ผมจะบอกว่ามีอีกเมนูนึงนะ
เท่าไหร่แพงไหมแพงไหม
1,000 กว่าบาทแต่ว่าผมจะแนะนำนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกินเนื้อแบบรสชาติดีๆอร่อยๆแบบที่แบบไม่ต้องแบบแพงเพิงนี่สเต็กเนื้อเต๋าผมบอกเลยว่าสเต็กเนื้อเต๋าของโกเบเนี่ยผมกล้ารับประกันนะว่าอันดับหนึ่งในไทย
เพราะว่า เฮ้ยเราชอบเนื้อ เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคำว่าโกเบโกเบมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในญี่ปุ่นก็จะเป็นเมืองที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความสามารถในการผลิตเนื้อแล้วก็เป็นเนื้อที่ติดอันดับโลกนะครับและติดอยู่อันดับ1
ครับ
ใน 3ของเนื้อที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยเฮ้ยเต๋าอร่อย
อร่อยไหม
เฮ้ยแพงไหม
นุ่มมากจานนี้ครับอร่อยจัดเลยปะนุ่ม
ดีเลยให้ดูนะคุณผู้ชมดูระยะตะเกียบเอานะคือการกดเข้าไปอ่ะมันโกหกไม่ได้เลยแล้วก็เนื้อเนี่ยมันนุ่มและบุ๋มเข้าไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราโดนกับฟันมันมีความฉ่ำอยู่ข้างในพอคุณกัดปุ๊บน้ำมันจะโผล่อยู่ข้างในนิดๆ
ซึ่งอันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดแล้วเห็นนุ่มๆอร่อยๆที่ผมว่าการันตีว่าอร่อยสุดในไทย
กี่พันอันนี้กี่พัน
269 บาท
เฮ้ยบอย
จริง
อันนี้พูดออกทีวีนะ
พวกทีวีคุณมาดูเมนูเลย269 บาทได้สเต็กเนื้อเต่าแบบผมว่าคุณภาพแบบพี่อ้อแต่ความจริงแล้วการกินสเต็กเนื้อเต่าของอย่าเพิ่งกินฮะที่ถูกต้องคือต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนคืออย่างนี้ที่โกเบเนี่ยที่ดังๆก็คือมีน้ำจิ้ม3ช่องเขาเรียกว่า3ช่องในตำนาน
เป็นแบบนี้ อันแรกเป็นอะไร
อันนี้เหมือนเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
อ๋อเป็นเต้าหู้ยี้โอเค
แล้วก็จิ้มกับมายองเนสซึ่งมายองเนสที่ร้านเนี่ยไม่มีที่ไหนทำได้เพราะเราตีเอง
โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะทำงี้นะเอาตัวน้ำจิ้มอันนี้ขึ้นมาแล้วผมเคลียร์ไปบนต้นเนื้ออย่างนี้แล้วอันนี้จิ้มกับอันนี้เลยเหรอ
ก็ได้ จิ้มอันนี้ก่อนปุ๊บ แล้วเข้าปากเลยครับเสร็จแล้วตามด้วยนี่ตามด้วยหอมซอย
ผมแนะนำคนมา Kobe Steak House ของบอยนะครับอย่างนี้ก่อนคำแรกนะเวลาคุณกินนะคุณกินเนื้อเปล่าๆเขาก่อนเพื่อเอา feeling juicy ของเขาก่อนแล้วก็จากนั้นเนี่ยครับคำที่2เนี่ยคุณกินตามเราก็คือเอาตัวมายองเนสเนี่ยวางข้างบนเนื้อแล้วอย่างนั้นเนี่ยที่ป้ายเข้าไปที่เต้าหู้ยี้แล้วเอาเข้าปากเลยยังไม่ต้องใช้ข้าวนะแล้วก็เอาต้นหอมซอยเนี่ยเข้าไปปุ๊บจากนั้นคำที่3คือเอาเนื้อเนี่ยจิ้มทั้งหมดแล้วเอากินพร้อมข้าวมันจะมี3จังหวะในการกินซึ่งคุณจะอร่อยมากมันได้อีกโลกเลยดีดีดี
อันนี้เป็นอีกเมนูนึงแต่หลายคนอาจจะงงว่า
เอา
เอ๊ะโกเบขายแต่เนื้อหรือเปล่าแต่ความจริงไม่นะเราขายทุกอย่างเนื้อหมูไก่ซีฟู้ดปลามีหมดสเต็กไก่พี่ขอให้ลอง
อืม ปลา
สเต็กเลย
เดี๋ยว
จิ้มเหมือนเดิม
งั้นเดี๋ยวเรากินเปล่าก่อน
สเต็กไก่อะอย่างดีอย่างอร่อย
โอ้โห
ปลาก็อร่อยแล้ว
สุดยอดปะ
ใครดูแลเรื่องอาหารเนี่ยพี่บอย
ผมจะบอกว่าโกเบสเต็กเฮาส์เนี่ยผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันจุดเริ่มต้นความจริงแล้วโกเบสเต็กเฮาส์ถือว่าเป็นร้านอาหารประเภทเทปันยากิ
ได้ เป็นเทปปันก็คือย่างบนกระทะเหล็กอ่ะ
ถูกต้องครับเจ้าแรกในประเทศไทยนะร้านนี้อายุมากกว่าผม6ปีก็คือ47ปีที่แล้วเพราะนั้นตั้งแต่ก่อนนะใครไปสยามอ่ะเคยได้ยินชื่อโกเบสเต็กเฮาส์ป่ะ
ใช่เราเคยเห็นตอนเด็กๆว่ามันมี
ที่เป็นร้านตึกแถวอ่ะแล้วขึ้นไปแคบๆอ่ะนั่นคือร้านนี้ครับคือผมอ่ะกินตั้งแต่เรียนม.ปลายกับเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเนี่ย
อ่า
จนวันนึงเนี่ยผมอ่ะติดต่อมาที่โกเบตอนผมโตแล้วอ่ะว่าขอซื้อแฟรนไชส์หน่อยเขาบอกว่าเขาขายกิจการเลยผมเลยซื้อมาทำเองต่อ
พี่บอยต่อ
ที่ถามว่าใครคุมเรื่องอาหาร
ใครคุมเรื่องอาหาร
ความจริงแล้วเนี่ยคืออาหารนะเขาอร่อยตั้งแต่เมื่อ47ปีที่แล้วแล้วเราแค่นำกลับมาแล้วก็ควบคุมคุณภาพให้มันเหมือนเดิม รวมถึงมีการใส่เมนูใหม่เข้าไปเพื่อให้ตามทันยุคสมัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วความอร่อยผมกล้ารับประกันเลยว่าถ้าใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะแล้วแบบชอบความคลาสสิกดั้งเดิมอร่อยแบบ original โกเบผมว่าตอบโจทย์
คือ feeling เขาดีนะแล้ว portion เขาวางมาพอดีด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ราคาเขาสมเหตุสมผลนะอร่อย
บอยไม่คิดที่จะทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่หรือแบบอะไรเหมือนคนอื่นบอยจะรู้สึกว่าอะไรที่มันอร่อยอยู่แล้วฉันจะทำ
ใช่
สังเกตไหมพี่ว่าแต่ละเจ้าที่บอยบอกว่าเจ้านี้มันดีอยู่แล้วมันมีมากี่ปีเฮ้ยบอยอยากทำบอยเอามาทำต่อแล้วมันดีอ่ะ
ถ้ามุมเราเราจะเรียกว่านี่คือ BD BD หมายถึงว่า Business Development Develop เพิ่ม
เอาของที่ดีอยู่แล้วเอามา develop เพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมทุกวันนี้ร้านอาหารมันมีเยอะมากพี่อ๊อแต่ว่าร้านอาหารที่มันจะอยู่ได้คงทนอ่ะมันต้องไม่ใช่อาหารเทรนด์ไง
ใช่ ใน1 เดือนนะเรามีแน่2 ครั้งไม่ก็3
อ่า
ครั้งเรามีแน่เมนูอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันอร่อยกินได้เรื่อยๆกินแล้วก็อยากกลับมากินอีกไม่ต้องเน้นว่าสีสันแบบสวยงามอะไรขนาดนั้นแต่คุณภาพดี
อ่าใช่
คุณภาพดีของดีรสชาติได้
ราคาดีอ่ะพี่ผมอยากให้พี่ลองชิมนี่อีกปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ร้านอันนี้คือสเต็กปลาหมึกดูกระเทียม
ปลาหมึก ดูดิ โอ้โห
มีอะไรอย่างที่พี่บอกว่า
คุณเอาไหมคุณเอาไหม
กระเทียมมาสวยหมดเลยอ่ะ โอ้โห
อันนี้โอเคไหม
โอเคโอเค
แต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าที่มากินเรื่อยๆหรือลูกค้าประจำจะรู้อยู่แล้วว่าร้านผมมาขายหลากหลายแต่วันนี้ผมก็ขออนุญาตบอกให้กับหลายๆคนอีกที่ยังไม่ทราบแล้วกันความจริงก็คือมีทั้งเนี่ยปลาหมึกหมูปลานะครับ
ครับ
หอย
หอยปูนะครับ
กุ้ง
กุ้ง
ไอตัวกระทะร้อนนี่อร่อยนะ
อันนี้คือเป็น บูโกกิครับบูโกกิบูโกกิบูโกกินี่นะครับผมเชิญฮะ
อร่อยอร่อย พี่โค้ชชิมอันนี้ให้หน่อยผมว่าหลายคนมีคำถามเรื่องของปูอันนี้เขากินไม่ได้อันนี้คือมันเป็นสลัดปูนิ่มอ่ะ
สลัดปูนิ่ม
สลัด
เพราะพี่ออฟเป็นคนแพ้ปูแพ้กุ้ง
ยก อ๋อเหรอ
แต่ว่าพี่ถามว่าที่นี่มีปลาวาฬสีน้ำเงินไหม
แล้วไม่มีครับไม่มี
พี่แพ้นะอย่ามาเอาไม่กลัวด้วย
พี่บอยแล้วมีโครงการจะขยายมันออกไปเป็นอีกแบบ
ก่อนโกเบอ่ะคือตอนนี้มีทั้งหมด6สาขาด้วยกันนะครับก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่นะครับผมมีเซ็นทรัลพระราม2 เซ็นทรัลพระราม3นะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็มี
ฮะ
ที่ถนนบรรทัดทองแล้วก็มีที่เมกะบางนาตอนนี้ก็มีทั้งหมด6สาขาด้วยกันถูกต้อง
อาจารย์เป็นยังไง
ว่าไง
ความกรอบเข้ากับน้ำสลัดมันจุยซี่แบบ
dressing พอดีเลยถูกไหมปูเป็นไงปูอาจารย์กินปูยังมันเป็นปูนิ่มหรือเป็นปูอะไร
ปูนิ่มปูนิ่ม
อันนี้อีกเมนูหนึ่งอันนี้เรียกว่าโทฟูยากิ
โทฟูคือเต้าหู้
เต้าหู้ก็คือเป็นสเต็กเต้าหู้ย่างลองชิมนะ
คือโทฟูยากิยากิมันแปลว่าย่างนะโทฟูมันคือเต้าหู้เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการเอาเต้าหู้มาย่าง
ครับ เต้าหู้อยู่ข้างล่าง
อันนี้ข้างบนจะเป็น
ข้างบนจะเป็นหมูสับนะฮะแล้วก็โรยด้วยปลาแห้งอร่อยมาก
เพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาตินะบางทีเราเห็นในเมนูเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้คือโตฟูยากินะครับ
ใช่
ดูดิสวยไหม นี่เนื้อเต้าหู้
อย่างหนึ่งที่บอยพูดว่าคือบอยไม่ได้ทำอาหาร
ตามเทรน
อาหารตามเทรน
ครับ
มาได้ทั้งคู่รักครอบครัวคือพนักงานออฟฟิศยังมาได้เดี๋ยวหนูบอกเลย
ครอบครัว
ใช่คือผมอยากจะบอกว่าโกเบจุดแข็งของเขาก็คือคุณภาพอาหารอร่อยบริการและราคาพี่ผมกล้าการันตีราคาว่าราคาของเราอะอร่อยคุ้มค่าแน่นอน
อร่อย
อย่างอันนี้แนะนำหน่อย
ไม่แพง อันนี้ก็คือสเต็กหอยโฮตาเตะหรือว่าหอยเชลล์
ตัวโฮตาเตะเราเรียกว่าหอยเชลล์หรือบางคนเรียกว่าหอยพัดนะครับลักษณะของมันคือจะคล้ายกับใบพัดแบบนี้และเป็นหอยที่อยู่ในย่านน้ำเย็นของญี่ปุ่นนะและร้านนี้ดูตัวเนี้ย
ฮะ
เขายังมีรังไข่ของโฮตาเตะอยู่เลยนะเนี่ยเห็นส้มๆนี่ป่ะ อันนี้คือไข่มัน แล้วเรากินตรงส่วนตัวสีขาวอันนี้เราเรียกว่าเอ็นมันพี่บอย
ครับ
ต่อมาคืนนี้เขาเพิ่งมาเซิร์ฟเลยอ่ะ
โอเคก็คือเทมปุระครับอันนี้เป็นเมนูยอดฮิตของคุณหนูเหมือนกันนะฮะก็เป็นเทมปุระมีเทมปุระกุ้งเทมปุระปลาหมึกแต่วันนี้เป็นเทมปุระกุ้งมาก่อน
แต่ว่าตรงของออสเนี่ยออสก็ไม่ได้กินกุ้งนะเดี๋ยวให้พี่โกกิน
โอเคงั้นให้พี่โก๊กิน
แต่แค่อยากให้ดูนี่ครับดูการใช้แป้งเขาที่แบบว่าในการทำตัวเทมปุระมันเป็นการชุบก็จริงแต่ว่า
จิ้มไหมจิ้มไหม
ตัวแป้งมันมีความละเอียดจัดและใช้น้ำร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งมันเลยฝอยและแตกแบบนี้เวลาคุณกัดเข้าไปนะมันจะกรอบมากและเนี่ยไม่อมน้ำมันแน่นอน ตามนั้น เด็ด ถ้ากินตอนร้อนๆอ่ะมันจะพองปากที่ร้อนมันเย็นก่อนแล้วค่อยกิน
นอกจากพวกเมนูที่เป็นเมนูแบบสเต็กย่างแล้วก็มีเมนูที่เป็นซูชิด้วยนะครับอย่างเช่นเมนูโรลหรือว่าพวกซูชิต่างๆก็มีความจริงก็มีหมดมีเย็นก็มี
มีเย็นดีคนที่ชอบกินจะเป็นอย่างนี้นะมันจะมีถ้วยอันหนึ่งถูกไหมแล้วคีบหมี่แล้วก็กินอย่างนี้เลย
ผมจะบอกว่าเมนูที่ราคาย่อมเยานะมาที่ร้านนะผมแนะนำอยู่3เมนู1ก็คือสเต็กเนื้อเต่า2คือสเต็กไก่3คือนี่ครับอันนี้คือยากิโซบะมีทั้งหมูกับซีฟู้ดราคาดีมากแล้วจะบอกว่า อร่อยแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนพี่ชิมผมกล้าการันตี
ดูนี่ยากิโซบะ
คือซอสของร้านเราอะ
ซอสหอมมากเลยซอสหอมซอสหอม เส้นเขายังมีความหนึบอยู่นะถึงแม้จะผัดสุกแล้วอ่ะแต่มันยังมีความหนึบอยู่ข้างในแล้วตัวซอสที่เขาใช้ผัดนะครับ มันเคลือบเส้นครบ 100% เลยเพราะฉะนั้น เตาผัดคือฝีมือมากนะตัวเชฟแล้วก็คนเลือกวัตถุดิบดีมากเลยรสชาติมันดีอะครับไม่เค็มเกินไม่หวานไปไม่มันพอดีมากอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณมาเนี่ยอย่างเช่นคุณกำเงินมาเนี่ยสเต็กยากิโซบะยากิโซบะหมูเนี่ย150 บาทหรือว่าอย่างสเต็กไก่เนี่ยเป็นชุดนะในชุดก็คือจะมีข้าวมีสลัดให้มีน้ำซุป
อ๋อเป็นเซตมาเลย
229 บาท ราคาแบบน่ารักน่ารัก
อืม
อย่างที่พี่โกพูดเมื่อกี้ว่าผมชอบทำอาหารที่ร้านอาหารที่แบบมันไม่ได้ตามเทรนด์มากแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าผมจะย่ำอยู่กับที่นะ
ใช่มันมีของใหม่
ถูก
ใช่เราเอาของเดิมที่มันดีมากๆอยู่แล้วเนี่ย
พัฒนา
มาพัฒนามาปรับปรุงแล้วเราก็ต้องเกาะตามเทรนด์ไปบ้างแต่ว่าเราจะไม่เอาอาหารที่แบบว่า
ก็เหมือน ใช่
หมด
โฉบมาโฉบไปอย่างนั้นนะไม่เอา
ยังคงเดินในเส้นของวัตถุดิบและความอร่อยเป็นหลักอะไร
ถูกต้องหรือว่าอาจจะเป็น seasonal ว่าเอ้ย3 เดือนนี้มีเมนูใหม่เข้า
เฮ้ย
อ่า
มาอย่างนี้เราก็ทำกันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าได้วัตถุดิบดีอะไรอย่างนี้มาก็เข้ามาทำ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
อย่างเดือนไหนถ้าเป็นหน้าทุเรียนคุณก็มากินเปลือกทุเรียนทอดกระเทียมได้ที่นี่
ไม่มีไม่มี
อันนี้ผมอยู่ฝั่งพี่ได้ไหมตอนนี้
<laughs>
พี่เองบอยพี่เอง
โอเคโอเค
พี่บอยแล้วจากนี้ชีวิตจะทำยังไงต่อ
ตัวเราเองอะเนาะทำงานแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการสะสมสิ่งต่างๆที่ทำให้ชีวิตเราสามารถแบบโกต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยทุกๆร้านที่ผมทำเราต้องรู้สึกมีความสุขที่จะทำมันแล้วก็ต้องรู้สึกว่าอินไปกับมันอะเช่นถ้าเกิดผมจะทำร้านนี้ผมต้องรู้สึกก่อนว่าร้านนี้แม่งอร่อยว่ะแล้วผมถึงจะกล้าที่จะบอกคนต่อไปได้ว่าเฮ้ยพี่กินดิแม่งอร่อยนะเว้ย
เออ เออ อืมอืมอืม
พี่นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมกินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะผมจะไปกล้าพูดได้ไง
อืมอืม
บอกพี่ลองดิแต่ผมก็จะแบบลุ้น นี่แม่งอร่อยปะวะอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้ผมกล้าแนะนำผมกล้ายืนยันดูจากจำนวนลูกค้าก็ได้อันนี้คือวันธรรมดานะครับลูกค้าก็ยังเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่เมื่อกี้พี่โก้กับที่พี่ออบอกอะว่ามาได้ทุกเพศทุกวัยอะเป็นเรื่องจริงนะคุณยืนหน้าร้านได้เลยลูกค้าผมอะมีทุกเพศทุกวัยนะตั้งแต่เด็กๆนะ
อืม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  ใช่ อืม อืม
จนถึงอายุ70 80ก็คือทุกเลนส์
อืม สาขาเขามีเยอะคนใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้แต่ผมว่าอย่างหนึ่งที่วันนี้เรามาเพราะว่าเราแค่อยากมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังว่าคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ในสายอาหารเหมือนกันนะและทำธุรกิจประเภทนี้เหมือนกันนะเราเชื่อมือเขาได้เลยเพราะว่ารสชาติเขาอ่ะเขาเอาชื่อเสียงเขาเป็นการันตีแล้ววันนี้เรามาพิสูจน์ให้ดูแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเวลาคุณมาคุณสั่งตามนี้ได้เลยนะถ้าคุณกินได้ขนาดเรานะแต่ถ้าไม่ได้มันมีเซตเล็กๆที่เหมาะ
ถูกต้องแต่ความจริงแล้วมันยังมีเมนูนะครับที่มากกว่านี้อีกเยอะเลย
พอแล้วมีทางบ้านเขา SMS มาคุณจะแต่งงานเมื่อไหร่
ว่าไงฮะเขาบอก คือไอ้เรื่องแต่งเนี่ยมันก็คงแต่งแน่ๆแต่ว่าคือผมก็แค่รอให้ทุกอย่างมันพร้อมเพรียงเอาอย่างนี้แล้วกัน
พอวันหนึ่งมันใช่นะ มันก็จะเป็นวันนั้นเลย
การที่วันนี้เรามาที่ โกเบนั้น
อะไรฮะกินต่อ
กินดิ พี่โก้ปิดเลย
<laughs> วันนี้ขอบคุณบอยปกรณ์นะครับแล้วก็
เฮ้ยคุณนั่งเอาเข่าหุบไปหน่อยดิคุณโอ้โหคุณเจ้าของ
ขอโทษครับขอโทษฮะ
ทุกอย่าง
ร้าน เดี๋ยวพี่วางตรงนี้โอเคโอเค
ทุกคนวางตรงนี้ก็จะเห็นอะไรอ่ะทุกอย่างที่เราเคยเจอกันหลายครั้งนะ
อันนี้ไม่ได้
ครับ
น้องบอยแล้วก็
tie-in นะแต่วางไว้ตรงนี้นี่เห็นเลย
วางตรงนั้นแหละทุกคนก็อย่าวางตรงนั้นสิ
ไปต่ออย่าพี่อย่าไปให้เผยที่เราเป็นพิธีกรมืออาชีพ
อม ถูก
ปิดเถอะ
พี่ก็ปิดหน่อยปิดหน่อย
คุณผู้ชมครับบ่ายๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเรา
โอ้โหแต่ปลาหมึกเขาดีเลย
มาเจอปลาหมึกมันรสชาติดีจริงๆนะฮะที่โกเบสเต็กปลาแซลมอนก็มาสั่งกินกันใครจะกินก็กินกูไม่ได้ปิดแน่รายการเนี่ย
แต่ว่าสเต็ กปลาแซลมอน
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
สเต็กปลาแซลมอนจำไม่ได้ราคาแต่ว่าย่อมเยาไม่แพง
แต่ไม่แพง ให้ดูการ fillet ชิ้นเขานะครับแล้วอยู่ในกระทะร้อนแบบนี้เป็น hot plate แบบนี้
ไม่ต้องปิด
work เลย เด็กๆชอบกินได้เลยโอเคพี่โก้ปิดให้หน่อยพี่โก้ปิดให้หน่อย
เจอที่หน้ามากินแล้วกันโกเบไปแยกย้าย
เดี๋ยว
มาแตะตัวกู
ไม่ขัด
อย่ามาแตะตัวฉัน
คนบ้านเดียวกัน
ต้องขอบคุณแขกก่อน
เอาขอบคุณ บอยปกรณ์นะครับขอบคุณมากๆวันนี้บอยมานำเสนอให้เราดูนะครับคือโกเบนะครับอยู่ที่ไหนใกล้ใครมากินรับรองว่าไม่มีผิดหวังหนูมั่นใจหนูการันตีอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
บอกได้ไม่อายใครอ่ะบอยลา
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Kobe Steak House มี6สาขาเนาะก็อย่างที่บอกเซ็นทรัลเวิลด์ถนนบรรทัดทองเซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลพระราม3เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็เมกาบางนานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นอินสตาแกรมให้ตรงนี้ด้วย กับเบอร์โทรร้าน
อันเนี้ย
รู้เยอะไง
ไอ้ตรงเนี้ยเก็บตังค์
อ๋อรอเก็บตังค์เหรอ อินสตาแกรมเดี๋ยวก็พอ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับมันเป็นอาหารที่กินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมากับคู่รักมากับเพื่อนมากับครอบครัวมาได้หมดผมการันตีความอร่อยด้วยหน้าผมเองครับผม
ถามก่อน ตอนก่อนเข้ารายการแว่นก็ไม่ได้ใส่
ใจใส่อยู่แล้ว
ไม่ไหนเราไม่
ใช่ เขาใส่แว่นเขาเป็นคนใส่
ทำไมฮะ
เป็นแว่นสายตาเหรอ
แว่น
บ่าเป็นแว่นกดตีนเป็นงั้นแหละครับผม
เออก็พี่อยากรู้ว่าพี่ใส่แล้วมันจะดูดีไหม
ไหนลองที่ลองที่
ไปทักกันดีกว่า
ไปทักใครฮะไม่ต้องนั่งฮะ
เดี๋ยวนะใครใส่แว่นนี้จะเป็นบอยปกรณ์เหรอ
แต่ว่าพี่ใส่แล้วก็ดูดีนะแต่ไม่ใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า ไม่ใส่ดีกว่านะ
<laughs> เอาวันนี้มาด้วยความคิดถึงครับขอบคุณบอยปกรณ์มากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณทาง Today Show ครับมาเรื่อยๆเลย
ครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับนี่คือ Kobe Steak House แล้วก็ยังมีเจ๊แดงมีซูชิชินอีก
ถูกต้องครับแล้วก็มีลงสีสตูดิโอ
นะครับแล้วก็ยังมีอีกต่างๆนานาเลยวันนี้มาด้วยความคิดถึงนะผมว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็คงคิดถึงเหมือนกันแล้วก็
ครับ
อาต๋อยก็คิดถึง
ขอบคุณมากครับคิดถึงอาต๋อยเช่นกันเดี๋ยวจะไปหาอาต๋อยที่สตูครับผม
ฝากความคิดถึง นะครับ ได้ครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่ตัวแล้วเราต้องไปทักลูกค้าเขาไหม
ลูกค้าทุกคน
ไม่ต้อง